สวัสดีครับวันนี้ผมมิตซูสายลุย by Tack Autogallery นะครับผมวันนี้ก็มาส่งมอบรถลูกค้าที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับผมก็วันนี้เรามาส่งมอบเจ้าไททันตอนเดียวนะครับ 4x4 เกียร์ออโต้นะครับผมสีบรอนซ์พร้อมชุดแต่งจัดเต็มนะฮะตามใจลูกค้าเลยนะครับผม แล้วก็ลูกค้ามีโปรโมชั่นมากมายนะครับที่ลูกค้าเลือกไว้นะครับผมได้มาส่งมอบกันในวันนี้นะครับผมเดี๋ยวเราจะพามารีวิวกันนะครับผมว่าอันนี้ลูกค้าแต่งอะไรบ้างนะครับอย่างแรกนะครับก็จะเป็นตัวอักษรไททันสปอร์ตนะครับสีดำด้านบนฝากระโปรงนะครับ ถัดมานะครับอันนี้เราเร่งหน่อยนะครับพอดีใกล้เย็นแล้วนะครับก็เป็นกันชนหน้าแบบตัดออฟโรดนะครับของ KTC นะครับผม ที่ขาดไม่ได้เลยนะก็เป็นไฟสปอตไลท์คู่หน้า2ดวงนะครับผม ถัดมานะครับเราจะพามาดูคิ้วล้อแบบมีหมุดนะครับผมจะเป็นแบบนี้นะครับต่อมานะก็เป็นยาง Maxxis 764นะครับพร้อมแม็กลายดอกไม้ขอบ16นะครับผม ต่อไปนะครับก็จะเป็นสติกเกอร์นะครับผมรอบคันนะครับวันนี้ลูกค้าเลือกเป็นชื่อลูกค้าเองนะครับเกี่ยวกับธุรกิจตัวเองนะครับผม นี่นะฮะด้านข้างก็จะเป็นบันไดข้างนะครับผมแบบเหล็กนะครับของร้าน TWC Offroad นะครับผมอันนี้เราแต่งร้านพี่ไอซ์ทั้งหมดเลยนะครับผมก็เป็นร้านชื่อดังย่านบางนานะครับผม ด้านบนนะครับก็จะเป็นสปอตไลท์แบบ LED แถวยาวนะฮะเจาะ ราวเหล็กตรงนั้นนะครับผมเพื่อความยึดเกาะที่ดียิ่งขึ้นนะครับผมไม่ได้แปะกาวนะครับ ให้ความสว่างมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับผมต่อมานะครับก็จะเป็น roll bar Outlander พร้อมตะแกรงนะครับผมใช้งานได้จริงนะครับผม ด้านท้ายนะครับก็จะเป็นกันชนท้ายแบบออฟโรดพร้อมปากนกแก้วนะครับผมลากจูงนะครับผมแล้วก็อุปกรณ์ safety นะฮะของนกแก้วปากนกแก้วมันมีให้ด้วยนะครับผม ก็เดี๋ยวเราพามาชมกันก่อนแค่นี้นะครับผมพร้อมโปรโมชั่นนะฮะที่ลูกค้าได้รับก็คือว่าโปรโมชั่นดอกเบี้ย 0% นาน 48 งวดนะครับ แต่งออฟโรดจัดเต็มแบบนี้นะครับลูกค้าสนใจอยากได้แบบนี้นะฮะสนใจทักมาสอบถามรายละเอียดกันก่อนนะครับว่าต้องการแบบไหนหรืออะไรยังไงเราคุยกันได้ครับผมพร้อมจัดให้เต็มที่นะครับผมมิตซูสายลุย by Tack Autogallery นะครับต้องกราบขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านที่ไว้วางใจให้เราดูแลนะครับแล้วก็ไว้วางใจที่ดูคลิปของเราทุกคลิปเลยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมก็อยากรู้ว่าลูกค้าท่านนี้แต่งโปรได้โปรอะไรแล้วแต่งแบบนี้ต้องทำยังไงนะครับ ทักแชทมาได้เลยนะครับผมก็กราบสวัสดีครับ